ดูคอตอนนี้สนับสนุนโดย SaiJai.net ถ้าลูกสาวแชทคนแปลกหน้า ลูกชายสนใจกีฬาหรือบ้าพนัน หลานตัวดีเล่นเกมทั้งวัน ใช้โปรแกรมควบคุมและดูแลการเล่นคอมพิวเตอร์ใส่ใจ กาแฟบดโคโกโร่ โคโกโร่ Spirit of Coffee สร้างพลังแบนด์วิดต์โดย อาคาพอส ดอท คอม Web Hosting Solution
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
DuoCore ครับ
ครับตอนที่ ยี่สิบสอง แล้วนะครับ
ใช่แล้ว
ก็พบกับผมครับ ออยครับ
กล้า กล้าครับ
กับรายการ ไอ ที แนวใหม่สำหรับยุค high speed นะครับ
นะฮะก็ยังเหมือนเดิมนะครับสะท้อนมุมมองวงการไอทีนะครับทั้งบ้านเราและต่างประเทศพร้อมข่าวสารอัปเดตเจ๋งๆในรอบสัปดาห์นะครับ
อัปเดตเจ๋งๆในรอบสัปดาห์นะครับ ก็
อ่ะ
อ่ะสัปดาห์นี้
ก็ อย่างจำตอนกระปุกใช่ไหมที่พี่เอ๋อเคยพูด
อ๋อ ตอนพิเศษใช่ไหมตอนกระปุก
ใช่ครับที่พี่เอ๋อเขาบอกว่าเรื่องบล็อกเว็บช่วงหลังเรามีบล็อกเว็บกันเยอะแยะเลย
อืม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  อืมอืม
เห็นคุณออยไปเจอมาตรการเขาบอกว่าที่พี่เอ๋อเขาเคยพูดไว้เขาบอกว่าบล็อกเว็บเนี่ยไม่ควรที่จะทำในระดับชาติ
อ๋อ
ควรทำในระดับครอบครัวเล็กๆอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าผู้ใหญ่เขาก็ควรที่จะดู
ครับครับ
อะไรได้อย่างอย่างที่เขามีวิจารณญาณในการดู
แต่ว่าก็เป็นห่วงเป็นห่วงเด็กเด็กๆมากกว่า
ส่วนเด็กเนี่ย ใช่ ที่ที่เราน่าจะบล็อกเนี่ยคือบล็อกจาก
ที่บ้านเลย ก็คืออย่างที่เมืองนอกพวกโปรแกรมที่เขาใช้ควบคุมหรือเขาเรียกว่า
เออ
parental control เนี่ย
parental control
ขายดีมาก
ใช่ครับ
นะครับ เราก็สงสัยเออเฮ้ย
ขนาด Windows Vista ยังต้องเอาไปลง
ใช่ใช่ก็เราเจอจริงๆของของไทยเองเนี่ยมีด้วยนะ
มีเหรอ
มีครับคุณนะครับ ก็เป็นโปรแกรมนะครับชื่อใส่ใจนะครับ หรือเข้าเว็บไซต์ที่ใส่ใจ ดอท เน็ต
อ่า
เป็นโปรแกรมควบคุมเนี่ยแหละ ก็เราเอาโปรแกรมมาลงที่เครื่องนะ แล้วเราก็สามารถควบคุมได้ว่าจะให้ลูกเราลูกยังไม่มีลูก
อ่า
<laughs> จะให้หลานเนี่ยนะสามารถเล่นเน็ตได้ตอนไหนกี่โมง ควบคุมได้กำหนดเวลาได้หรือเล่นเกมไปตอนไหนได้
อ๋อแล้วเขาหลอกได้ด้วยว่าเขาทำอะไรลงไป
ใช่ก็ดูได้ว่าเด็กไปทำอะไรบ้าง แอบไปแชทกับคนแปลกหน้าหรือเปล่า แชทอะไรกันคุยกับใครอุ้ยเจ๋งมากเลยนะเขาดูรายงานได้เลยนะว่าวันนี้แชทกับ
อืม
user นี้กี่ครั้งกี่ครั้งแชทอะไรบ้าง
อืม
ก็คือพ่อแม่สามารถติดตามดูว่าลูกเราทำอะไรได้บ้าง
ถ้าจะแพง
ไม่แพงเลยตอนแรกผมว่าโอ้โหโปรแกรมจริงๆก็ตกเขาคิดเป็นรายเดือนนะตกเดือนหนึ่งร้อยบาทเองอะ
อ่ะรายเดือน
ถูกมาก
เดือนละร้อย
เออถ้าซื้อทั้งปีก็ถูกกว่าแปดร้อยบาท
เนาะ งาม
เออถูกมากเลยนะผมว่าก็น่าสนับสนุนนะครับโปรแกรมคนไทยดีๆอย่างนี้ก็แทนที่จะต้องไป
ลง Windows Vista
<laughs> เราก็เอาโปรแกรมนี้มาเล่นแทนใช้งานง่ายด้วย
ครับ
นะก็
ลองไปดู
ลองไปดูกันนะครับครับ
ครับใส่ใจ .net
นะใส่ใจ ดอท เน็ต นะ
ฝากมา
จัดไป
อ่ะ
นะครับ
ต่อไป
เรื่องต่อไป
ก็ยังท้องถิ่นอยู่
อ่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านเราจริงๆมันเรื่องมันมีอยู่นี่ไอตัว
บ้านเราต่อไป
Ubuntu ตัวใหม่ออกถูกปะ
ใช่ครับ
เขาก็มีการจัดปาร์ตี้อะไรกันเนี่ยครับผมก็ตามลิงก์ลิงก์เชียงใหม่ผมก็ตามลิงก์ไปลิงก์มา
ครับที่เชียงใหม่ที่เชียงใหม่ อืม
อ่ะ ไปเจอเว็บไซต์หนึ่งน่าสนใจมากคุณเขาเป็นเว็บไซต์ชื่อว่าท้องถิ่น open source ต้นแบบ
ท้องถิ่น open source ต้นแบบ
เขามีชื่อภาษาชื่อภาษาอังกฤษเลยนะ
ทุกอย่างไม่ไม่มี
อ่า no Windows
ของ ไม่มีการผิดลิขสิทธิ์
ไม่ใช่ no Windows อ่าไม่มีไม่มีโปรแกรมผิดลิขสิทธิ์เท่าไหร่นะครับ
ไม่มีการผิดลิขสิทธิ์อ่า
ก็ใช้ Linux ใช้อะไรกัน
ที่เชียงใหม่
ที่เชียงใหม่ครับเป็น
ตำบลสง่าบ้าน
ชุมชน
ป่าลาน
แล้วก็ป่าลานนะครับ
นะครับ
ก็ดีครับเขาก็รณรงค์ให้ท้องถิ่นหัดใช้ Open Source หัดใช้ Linux ทะเลอะไรเงี้ยก็เห็นมีอบรมอะไรกันด้วย
ก็ดีดี
ก็ดีแล้วก็ทำเว็บไซต์มาแล้วผมว่าเออเจ๋งดี เป็นไอเดียที่โอนะ
อ่า
ถึงแม้ว่าอาจจะเราอาจจะมองแล้วเฮ้ยชุมชน
บ้านนอก
แบบมันนอกทำไมต้องใช้นี่จะมีคนใช้คอมเป็นตั้งกี่คน ผมว่า
แต่มันก็ต้องเกิดจากไอ้ตรงนี้แหละมันที่แบบเออ
เออมันก็ต้องค่อยๆไปแหละเดี๋ยวมันก็เป็นเองเนี่ย
ใช่ไหมทางเราก็คือผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ดีต่อให้มันไม่ใช่เรื่องแบบใหญ่โตเหมือนกับ
อืมอืม
Google ซื้อ doubleclick อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมว่าเราก็ควรจะเอามาสนับสนุน
อะไรอย่างนั้นอะไรเงี้ย ดีครับเรื่องนี้ดีครับ
นะครับข่าวดีแล้วก็เอามาดู
ดีดีผมว่าต่อไปไม่แน่นะเขาอาจจะสอนให้แต่ละหมู่บ้านมีเว็บไซต์ประจำหมู่บ้านก็ได้
อ่า
รายงาน ความเคลื่อนไหวในหมู่บ้านการเพาะปลูก
หนึ่งตำบลหนึ่งเว็บไซต์
<laughs> วัน อู้ หนึ่งอู้นะครับชื่ออาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึง
ใช่ไหม
นะแล้วผมว่าเจ๋งดีครับน่าสนับสนุนนะครับเออแต่ก็มีหน่วยงานรัฐสนับสนุนแล้วด้วย
ก็ อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออรู้สึกว่าจะเป็นสวทช
ครับแล้วก็
ใช่ไหมฮะ
อ่าเนเทครู้สึกใช่เนเทคหรือเปล่า
ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า นั่นแหละประมาณนี้ก็ดีนะครับผมว่าน่าสนับสนุน
ก็ดีดี
ลองแวะเวียนไปเยี่ยมชมกันได้
ใช่ครับ
เนาะ
ผ่านทางเว็บไซต์ใช่ไหมคือไม่ต้องขับรถไปถึงหมู่บ้านก็จริงๆก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องนะครับ ก็ดีครับเนาะอันนี้ไปดูเรื่องต่างประเทศบ้าง
โอเค นี่ มาเรื่องนี้เลยใช่ไหมนอกจากสนับสนุน
อืม
Open Source จีนเขาก็สนับสนุน Open Source
ครับ
นะครับในขณะเดียวกัน Windows Vista เขาไปเปิดตัวในจีน
อ๋อช่วงที่เปิดตัวช่วงมกราใช่ไหม
ยิ่งใหญ่มาก ใช่ครับเขาไปเปิดตัวในจีนแล้วก็ในตึกเขามีการทำโปสเตอร์ป้ายแปะตึกเลยนะเหมือนกับที่ทำแปะตึกใบหยกเราอย่างเงี้ย
แปะกันทั้ง
ใหญ่ๆแพงอ่ะ
ทั้งตึกอะ
เออ
ใหญ่มากเห็นแล้ว
ใช่แล้วก็เขาก็ทำผลสำรวจครับสองสัปดาห์ผ่านไปของการขาย Windows Vista ในจีน
อืม
ผลคือขายได้สองร้อยสี่สิบสี่ก๊อปปี้
ร้าน
ไม่ใช่สองร้อยสี่สิบสี่ แผ่น
แผ่น ชุด
ถูก
สองร้อย
<laughs> ถูก
ทำไมน้อยยังไงสองสองสัปดาห์ก็เฉลี่ย น้อยมากเลยเนี่ย
ถูก ก็ ก็อย่างว่าครับจีน
เออ
เพราะว่าเขามี Windows Vista เหมือนกันครับทำได้เหมือนกันในราคาหนึ่งเหรียญ
ตาย
ไม่กี่หยวนอะ
เอาตีละสี่สิบบาท
ใช่ครับเขาก็เป็น
นี่ถูกกว่าบ้านเราอยู่นะเนี่ย
ก็ ผมว่าบ้านเราก็ไปเอามาจากจีนนั่นแหละ
หรอ
เออ
เออ
ประมาณนั้นนะฮะก็ก็ก็เลยเป็นเรื่อง
แสดงว่าของเถื่อนก็เยอะมากอ่ะ
ใช่ก็เลยเป็นเรื่องที่ Microsoft เครียดไปเลย
ก็ลงทุนโปรโมทไปเยอะมาก
ใช่ฮะก็
ยังไม่ได้ค่าแบนเนอร์ไอ้ไอ้นั่นคืนเลย
ทั้งโลกเลยไอ้แบนเนอร์นั้นเออยังไม่ได้เลย
ก็
เรียบร้อยโดนเข้าไปมีรูปให้ดูด้วย
ใช่ใช่ใช่มีรูปเวอร์ชัน
ใช่ไหม โต
เอาลิมิต
<laughs>
สะกดผิดด้วย
นั่นแหละครับ
นะครับ
คาดว่าทุกเวอร์ชันน่าจะราคาเท่ากัน
หนึ่งหยวนเอ้ย
ไม่ใช่หนึ่งเหรียญ
หนึ่งเหรียญ นะครับ
ประมาณนั้นนะฮะ
ก็งานนี้ก็
บิลเกตเครียด
เครียดเลยบิลเกตเครียด
บิลเกตเลยออกมาบอกว่า
เอาวะ
เราจะมีซอฟต์แวร์ ราคาสามเหรียญสำหรับนักเรียนในจีน
อ่าอะไรอย่างนั้น
ก็แพงมาหน่อยแต่ถูกกฎหมายแล้วก็ได้ของแท้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่เฮ้ยเขาให้เยอะมากเลยนะเขามี
ยอม dump ราคาลงมา
เอ็กซ์ พี Windows เอ็กซ์ พี Starter
Starter นะครับ
Office Home แล้วก็ and Student ให้
สองพันเจ็ดร้อยด้วยนะ
รุ่นใหม่เลยนะ Microsoft Math Learning Essential แล้วก็ Windows Live Mail Desktop อะไรเงี้ย
เออ เออ อืม
สามเหรียญ
สามเหรียญก็
ถัวถัวร้อยยี่สิบบาท
ใช่ครับก็คิดว่าขายถูกในจีนดีกว่าขายไม่ได้ในจีน
อืมแต่ว่าเขาบอกว่าเวอร์ชันนี้จะจะขายให้ประเทศอื่นด้วยนะที่กำลังพัฒนาหรือประเทศพัฒนาแล้วก็ว่ากันไป
ใช่ไหมเพราะตัว เหรอ
จะมีจะมี
กะว่าจะเอามาตีตลาด
ก็ไหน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 ก็
พันทิป อะไรเงี้ย
ทำ
ก็ไม่ได้เงินแล้วอ่ะ
ก็ขายให้เด็กๆไป
เออ
เพราะเขามองว่าเด็กๆเหล่านี้จะเป็นขุมกำลังที่สำคัญในอนาคตคุณคุณไหมคุณ
อืมเข้าใจเข้าใจ
นะเหมือน
นะครับ
อีตาบิวฮิว
ใช่ไหม
กล่าวไว้
บ่มเพาะเอาไว้
บ่มเพาะเด็กๆพวกนี้แหละที่จะเป็นสาวกของเรา
นักเรียนต้อย
อืม
นะฮะ
เอาก่อนก็ก็คิดในแง่นึงก็ดีนะก็จะได้มีซอฟต์แวร์ที่ถูกลิขสิทธิ์ใช้ในราคาไม่แพง
ใช่ครับ ใช่ครับยังไงเราก็ไม่สนับสนุนซอฟต์แวร์ผิดลิขสิทธิ์นะครับหรือไม่ก็ไม่ใช่ Open Source ซะ
อ่าอะไรอย่างนั้น
นะ freeware ก็ยังมีทั่วไป
ครับ
นะครับ
ดีอันนี้มาดูอันนี้กันผมก็ไปดูเจอเรื่องเจ๋งๆมากเลยคุณเคยเข้าไหมเวลาเข้าเว็บไซต์ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วมันบางทีเข้าไม่ได้แล้วชอบขึ้น error เขา
ดวงตา
ไม่ ไปดูนได้ไงไม่ใช่
อ๋อหมายถึงว่าเว็บมันล่ม
เออแล้วเขาจะขึ้นขอโทษนะครับกำลังปรับปรุงกำลัง maintenance อะไรก็ว่ากันไปทีเนี้ย
อ๋อ อ๋อผมผมนึกว่าเข้า YouTube แล้วมันลิงก์ไปอะไรก็ไม่รู้
ตาเขียวปัดมียักษ์เนอะ
ใช่ไหม แล้ว
ไม่ใช่คุณ
แล้ว
ลากไปดูได้ไงเนี่ย
แล้วหน้าแรกก็ไม่ไม่ work อีกต่างหากนะ
อ่า
หน้าแรกก็เข้าไม่ได้
ก็ยังเข้าไม่ได้อยู่ <laughs> นะครับก็ไปดูนะครับเขาก็มีคนรวบรวบรวม
อืม
เวลาเกิดไอ้ error อย่างเงี้ยเขา capture มาให้ดูว่าใครเจอกัน
อ๋อแล้วมาดูว่า Sorry Page ของพวกนี้เป็นยังไงกันบ้างใช่ไหมฮะเริ่มต้นเลยมันต้องมีแน่ๆ Google
อ่าใช่ ก็ Google โดนแน่นอน
เจ้าแรก Google ก็มีเซิร์ฟเวอร์ล่มของเขาเหมือนกัน
ก็ไม่อะไร ก็ล่มครับที่ว่าแน่ๆแล้วก็ยังมี
ใช่ไหมว่าลากสายเอง Data Center กันเองนะฮะ
อ่า ก็อาจจะล่มหรือ maintenance อะไรก็ว่ากันไปนะครับก็มี
อ่าครับ
Flickr ก็มี Google มี Flickr นะครับ
ก็ดีนะแพ็ค
มี My MySpace MySpace นี่มี Pac-Man ให้เล่นด้วย
อ๋อผมนึกว่าเว็บแพ็กแมน
ไม่ใช่คือเว็บล่มดาวยังไงแล้วมี Pac-Man ให้เล่นรอ
อ๋อว่าเดี๋ยวมันจะกลับมา
เออกวนนะ
ก็ดีนะ
แล้วก็มีเว็บอื่นๆครับ Reddit Digg ก็ล่มนะครับ
ดิกก็แล้วเอ้ยแต่ดิกผมเคยเจอ
บ่อยนี่บ่อยประจำนะครับนี่นนติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
บ่อยบ่อยบ่อยนะครับ ใช่
ที่เด็ดที่สุดที่ผมเจอนะคุณ YouTube
ทำไมครับ ไปดูรูป
นี่คุณดูรูป
ตายไปเลย
นี่ให้รู้กันเลยว่าตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนักหน่วง
ไม่ไหวแล้ว
<laughs> เท่จริงนะครับ
<laughs> เห็นใจกันบ้างเถอะอะไรประมาณนี้
รูปรูปนี้ผมไม่เคยเจอนะแต่เคยเจอแต่รูปอื่นนะครับ
ใช่ อ๋อเคยเคยเจอแต่
อืม
down for maintenance อะไรพวกนี้ครับผมเคยเจออยู่
อ่าใช่ใช่พวกนี้ก็เคยเจอนะครับก็เท่ดีนะครับใครเผื่อจะได้ไอเดียไปทำหน้า Error Page
Sorry page นะครับ
เออให้มันเจ๋งๆมั่ง
แต่ผมว่าทางที่ดีอย่าอย่าพยายามให้มันเกิด <laughs> อย่างนี้ดีกว่า
นะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็ว่ากันไปครับ
ก็ดีนะอ่ะ
ครับทีนี้ข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์นี้เลยคุณเป็นข่าวแบบว่า Talk of the Town เลยอ่ะ
ใช่
สุดยอดเลยนะครับ เป็นการเข้าซื้อกิจการครั้งยิ่งใหญ่มากนะครับ
ป ตทซื้อปั๊มเจ็ต
ใช่ปตทซื้อปั๊มเจ็ตแล้วก็จิฟฟี่นะครับ ในราคาหมื่นกว่าล้านเองคุณ ซื้อแล้วนะ ซื้อแล้วนะ
แล้วมันเกี่ยวกับไอทีตรงไหน
ไม่ใช่เว้ย
เอาใหม่
เมืองนอกเลยเมืองนอก Google นะครับเขาซื้อ DoubleClick นะครับซึ่งเป็นเว็บโฆษณาออนไลน์รายใหญ่ๆระดับต้นๆเลยของโลก
ซื้อ doubleclick อันดับต้นๆใช่
นะครับ ไปด้วยราคาไม่แพงเท่าไหร่เองครับสามจุดหนึ่ง
สาม
พันล้านเหรียญสหรัฐ
เงินสด
cash
เงินสดเลย
ครับไม่ไม่มีการแลกสต็อกนะครับ
ก็ข่าวเก่าๆเขามีครับว่า doubleclick เนี่ยกำลังจะโดนถูกซื้อใช่ไหมฮะตอนนั้นก็มีคนมาเหมือนกับจะมาลุมทึงแย่งกันซื้ออยู่
ใช่ แย่งกันแย่งกัน
นะครับเจ้าหลักๆเลยก็จะมี เอ ที แอนด์ ที
อืม
มี เอ โอ แอล
ครับ
นะฮะ Microsoft ด้วย
จะไปยุ่งกับเขาด้วยจะเอา
แล้ว Google ก็มาจะเอาประมาณ
ก็ข่าวข่าววงในอีกแล้วข่าวลือบอกว่า Microsoft เสนอไปที่ สองพัน ล้าน
อ่าครับ
ไม่เอา Google ตบ สามจุดหนึ่ง
เกทับ
เกทับ <laughs> น่ากลัวมากเลยนะไม่ได้ต้องรีบขายเลยเนี่ย
ใช่ไหมเดี๋ยวโดนเกทับ
DoubleClick กลัวเกทับแล้ว ก็ราคาไม่แพงนะ สามจุดหนึ่ง พันล้านเหรียญ
แพงแพง
มากกว่า YouTube หนึ่งเกือบเกือบเท่าไงคิดดูแล้วกัน
YouTube เกือบเท่าตัวใช่ไหม
ก็
อืม
คิดดูครับเป็นรายได้ประมาณปีหนึ่งอะของ Google อะเขาซื้ออะ
ตกลงเนี่ยลองลองเอาบ้านๆหน่อยแล้ว doubleclick มันคือใครครับมันถึงแพงขนาดนี้
บ้าน DoubleClick เคย เคยเข้าเว็บไซต์แล้วเห็นโฆษณาที่เป็นแบนเนอร์อยู่ข้างบนไหม เป็น image แบนเป็นรูปภาพสวยๆ
เต็มเลยทุก เต็มเลย
แล้วจะมีเท่ๆเขียน DoubleClick คือ DoubleClick เนี่ยเป็นรายแรก ๆ เลยต้นๆเลยที่ทำพวกเนี้ย
อ๋อเป็นพวกจัดการโฆษณา
แล้วเขามีใช่ แล้วเขามีลูกค้าซึ่งแบบว่าเป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ย เยอะมากพันห้าร้อยกว่าเจ้าพรีเมียมเลยนะ พูดง่ายๆคือเขาครองตลาดการเป็นโฆษณาในลักษณะที่เป็นรูปภาพเนี่ย
โอ้โห ครับ ถ้านึกไม่ออกก็ลองเข้าเว็บเล่นๆไปดูเว็บไหนก็ได้ครับเข้าไปเข้ามาเว็บ
อ่า
ดอท คอม เว็บเดลเว็บอะไรพวกนี้ก็ได้ฮะ
อะไรเงี้ยลักษณะจะมีลักษณะอย่างนั้นอยู่
แล้วลองไปเปิดในคุกกี้ดูนะครับ
ใช่
มันจะมี doubleclick
ใช่ แต่ Google เนี่ยเขาทำโฆษณาออนไลน์เหมือนกันคือ AdSense แต่เขาอ่ะถนัดทางเทคที่เป็นข้อความ
โผล่เข้ามาอยู่ข้างใน ที่เป็น AdSense ใช่
แต่ Image เนี่ยสู้ไม่ได้เขาเลยซื้อซะเลยกะว่ารวมกันคราวนี้แหละชั้นครองโลก
อืม อื
ซึ่งการเข้าซื้อครั้งนี้นะครับ
ม
ผู้คนในวงการเนี่ยเขาก็กลัวว่าจะเป็นการ
ผูกขาด
บนโฆษณาบนอินเทอร์เน็ต
เห็นเขาว่าจะจะมีการเตรียมฟ้องกันแอบแอบว่า
ใช่ใช่ ก็คิดดูผมว่าตอนนี้ Google ก็เริ่ม play no play evil แล้ว เมื่อก่อน no evil นะ play no evil เดี๋ยวนี้
ใช่
play evil แล้วชักจะเหมือน Microsoft แล้วเธอ
ก็เหมือนกับนะยังไงฉันต้องใหญ่
ใช่ใช่
ฉันไม่โดนฆ่าฉันไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็ฆ่าฉัน
ก็ซัดไป
ก็ลอง
ก็
ก็เหนื่อยแล้วก็นะ
ก็ต้องตามมันไปอ่ะคุณ
ว่า ว่าจะเป็นยังไง
อืม ก็ดูดิว่า
แต่บางคนก็บอกว่าจะรวมหรือไม่รวมระหว่าง AdSense กับตัวตัว Double Click
อืม
หรือบางคนก็บอกรวมหรือว่าบางคนคือการซื้อฐานลูกค้าเฉยๆ
อืม
นะก็มีนี่มีมีบทวิเคราะห์ภาษาไทยด้วยใช่ไหมดี
มีมีครับว่าไปเจอได้ก็เป็นของคุณมาโคอาร์ตนะครับ
ๆนะครับในเอ็กซ์
ที่ใน
ที
เอ็กซ์ ที นะครับ ก็เขียนวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ก็ค่อนข้างโอเคพอสมควร
ลองเข้าไปดู ก็มีมีมีฉาดมีอะไรให้ดูด้วย
อืมอืมอืมทำทำดีทีเดียว
นะฮะ
ลองไปดูนะครับใครเผื่อใครสนใจ
อืมทำเองด้วยเนี่ย
ใช่ใช่
อืม
ก็เจ๋งมาก เดี๋ยวเราก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่า
ใช่
Google จะจัดการยังไงกับ DoubleClick นะครับ
ใช่
จะเป็นยังไงต่อไปอ่ะเนาะ
นะครับ อืม ต่อไป
เรามีข่าวอะไรครับ
พอมาถึงว่า Microsoft จะแพ้ใช่ป่ะดูดูเหมือนว่าจะแพ้นะเนี่ยว่าซื้อแข่งไม่ได้
ช้า
ใช่ไหม
ก็ร้องไห้กลับบ้าน
ใช่ Microsoft ก็มาอีกแล้วครับ คราวนี้ เรื่องแปลกๆเขาบอกว่า
อืม
Microsoft ทำ ปลั๊กอินสำหรับ Firefox ให้เล่น Media Player ได้
อืม เดี๋ยว Microsoft ทำ
อืม
plug-in
ให้ Firefox
เว
เออ ประมาณนั้นเลยให้เล่นเอ่อไอตัวฟาไอตัววิดีโอ
เป็นเป็น Official เลยใช่ไหม
Official นะครับ
ทำโดยใครครับเนี่ย
ก็ Port ยี่สิบห้า ครับทำทีมงานของ Bill Hughes
เฮ้ย
อีกแล
อีก้แล้วนี่มัน
ว คือประเด็นจริงๆแล้วเนี่ยตัว
ตาคนนี้
Firefox นะครับถ้าใครเล่นอยู่ก็บอกว่าเขาก็มีปลั๊กอินอยู่แล้วที่ให้เล่นตัว Windows Media Player ได้
อืมอืม ครับ
แต่ไม่ใช่ Official มันก็จะมีบั๊กมั่งไม่บั๊กมั่งนะครับ
ครับ
สำหรับตัวไอตัว ดับเบิลยู เอ็ม วี เวอร์ชัน encode ใหม่ๆก็บางทีก็เล่นไม่ได้
อืมอืม อ่านะ
Microsoft ก็เลยบอกอ่ะนี่ทำให้เลยแล้วกัน
จัดไป
ใช่มันก็ไม่ได้เรื่องแปลกใหม่อะไรแต่ประเด็นมันอยู่ตรงที่ปกติ Microsoft ไม่เคยทำอย่างนี้
ก็เขา
ปกติเนี่ยเขาจะฆ่า Firefox ให้ตายกันอยู่คามือ
อ่าไม่สนับสนุนอะไรทั้งนั้น
อะไรที่เป็น Firefox ฉันจะไม่เล่น
อืม
นะครับ ตอนหลังก็ตั้งแต่ Bill Hughes มาตั้งแต่เราเริ่มไปสัมภาษณ์ Bill Hughes ซึ่งแต่เรารู้จักอะไรพวกนี้นะครับผมก็เลย
เราเลยเออ
มีความเปลี่ยนแปลงอะไรประหลาดๆเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะ
ก็
เรื่องนี้
ก็บิลฮิวเขาบอกแล้วไงว่าเขาจะเดินทางสายกลาง
ใช่ครับ
จอยทุก community
จะบอกว่าเรา Microsoft Microsoft สิไม่ใช่เราใช่ไหมเขาจะไม่
อืม
anti ตัว community ของ Open Source นะครับ
ครับ
เขาจะตีเฉพาะ หนูน้อยหมวกแดง
หรือว่าหมูแดงเอาให้ตายนะครับ
นะ อย่างเดียว
ก็ พูดจริงทำจริง
นะ แล้วคนทำก็ไม่ใช่ใครครับก็เป็นทีมมาจาก Mozilla ที่ Bill Hughes ดึงมาจอยกับแซมรามจินะครับเขาเป็นพวกเดียวกันในวงการ
เอ้า
Open Source แล้วก็ดึงคนมาจาก Mozilla มาอยู่ใน Microsoft แล้วก็มาทำงานเพื่อสนับสนุนวงการ Open Source เหมือนกันแล้วก็เขียนลงไปใน
อืม
Port ยี่สิบห้า มีบล็อกอยู่ใน Port ยี่สิบห้า เหมือนกัน
เออใช้คนดีเว้ยเก่ง
ใช้คนได้ถูกงาน นะฮะเพราะว่า
เก่งจริง
คงไม่มีใครเขียน ปลั๊กอินเอาไป support กับพวก
ๆผมไม่ผมไม่เออ
Firefox ได้ได้ดีกว่าพวก Mozilla
ใช่ใช่
นะฮะก็ให้เขามาเรียนเรียนเรียนรู้พวก Windows Media Player นิดหนึ่ง
ก็ทำได้เลย
ครับ ก็ถือว่าตอนนี้คนใช้ win
อ่า
ก็ประชาคม Firefox win
อืม
ทุกอย่าง win หมดใช่ไหม
วินวิน
อืม win win แต่ผมว่าโดยเบื้องลึกเนี่ยคือเขาต้องการให้ตัว Media Player เนี่ยเป็นมาตรฐานมากกว่านี้
ใช่เพราะตอนนี้รู้สึกแฟลชจะ
มันเป็น Flash
ครองโลก
ใช่แล้วก็ดันมาต่อข่าวต่อไปเลย
เห็นไหมโยงแงเก่งจริงเลยเดี๋ยวนี้หาข่าวโยงกันตุ๊บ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 
โยงเลยช่วงนี้ผมโยง ฉลองสไปเดอร์แมนกำลังจะมา
นะ อืม
โยงใหญ่
สไปเดอร์แมนภาค Star Wars เหรอภาคภาค
Dark Side
ดาร์กไซ แล้วจะกลายเป็นดาร์คเวเดอร์ไปแล้ว
ใช่แล้วนะครับก็หลังจาก Microsoft ไปแพ้ Google นะครับ
ครับ
ก็จะมาเริ่มฉากกับ
เขา
Adobe
นี่ศัตรูเขาเฮ้ยทำไม
ไม่ใช่
ศัตรูเขาเยอะมากเลยนะ
ใช่นะครับคือเรื่องของเรื่องเนี่ยฮะเขาบอกว่า เป็นเรื่องเกี่ยวกับเอ่ออินเทอร์เน็ตเรดิอินเทอร์เน็ตวิดีโอ
จะมาเรดิโอผมก็งงนะครับ
ตัววิดีโอบนอินเทอร์เน็ตนะครับกับไอ
ครับ
อาร์ เอ
อ่า ไอ เอเอาอันนี้แบบ
เออ ช่วยแก้ให้ผมหน่อย มันคือ
เล่นมุกหรือเปล่าเนี่ย
นิดนึง มันคือ Rich Internet Application คือพวกแอปอะ
ครับครับ
Internet App ที่เราไว้ทำงาน
อืม
นะครับช่วงนี้ แล้วก็ Microsoft เปิดตัว Product ที่ชื่อ Windows Silverlight นะครับ
โอ้
Windows Silverlight ชื่อเท่มากเลย เขาเป็น
แสงเงิน
อืม
แสงทอง
แสงสีเงินนะฮะ ก็คือมันเป็นตัว cross platform plugin สำหรับเบราว์เซอร์
อือฮึ อืม
ถ้านึกภาพไม่ออกนึกถึง Flash ครับ ที่บอกว่า Flash เราก็ไปดาวน์โหลด plugin มาใส่เบราว์เซอร์ได้หลาย ๆ ตัวใช่ไหมมีทุกตัว
อ่า แล้วก็ใช้ได้
แล้วเขาเล่น Flash ได้ แล้ว Flash เนี่ย
อ่า
มันก็จะเป็นรองรับทั้งวิดีโอรองรับตัวพวก
เรดิโอก็ได้
Interactive Application พวกวิ่งวืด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 
อ่าเป็นเป็นเว็บเลยก็ได้ทำเว็บเลยก็ได้
อ่าใช่นะครับ Microsoft ก็จะเปิดตัว Silverlight
แบบเดียวกัน
เหมือนกันเดะตี Flash
อืม
เลย
เจ็บนะเนี่ย
ตีตีกันเต็มๆนะครับ
อ่า
ในขณะเดียวกัน
ครับ
Adobe ครับ Adobe ก็บอกว่าวิดีโอที่อยู่บนอินเทอร์เน็ตโดยทั่วไปในตอนนี้
ครับ
เป็น Flash Video
อ่า
แต่ Flash Video ดาวน์โหลดมาแล้วดูไม่ได้ครับในเครื่อง ใช่ไหม
ใช่
ยกเว้นว่าต้องไปหาพวก
ต้องหา Flash Player มาเล่น
อะไรตัวประหลาดประหลาดของเขามาเล่น ใช่ไหม
ดูลำบาก
Adobe ก็เลยบอกว่า Adobe จะทำ Media Player ชื่อ Adobe Media Player เอาไว้เล่น Flash Video ออฟไลน์ได้และ
อ่า
stream ก็ได้ด้วย
อ่า
อ่ะ
เอา
ก็คือตัวเนี้ยชนกับ Windows Media Player
อ่าแล้ว
จัง
แล้ว Windows ก็เอ้ย Microsoft ก็ทำตัวแฟลชชน
Flash อ่า
อะไรของเขาเนี่ย
ใช่ที่น่าแปลกคือสองเจ้าเนี่ยครับ
ดับเครื่องของตัวเอง อืม
ประกาศพร้อมกันวันเดียวกัน
ผมว่าจับมือหัวกัน
ผมว่ามันไม่มันจะหัวตรงไหน
มันต้องหัวกันดิไม่งั้นมันจะประกาศวันเดียวกันได้ไง
มีชนกันตัวต่อตัว
พวกนี้นี่สายสายในบริษัทนี้เยอะนะ
ใช่ ก็ลองไปดูครับเขามีเว็บตัวตัว Microsoft เขามีบอกมาเลยว่า
ครับ
ตัว Silverlight เขาเป็นยังไงมาตรฐานนะฮะ แต่ในขณะที่
ครับ
Adobe Media Player ตอนนี้ยังไม่มีเปิดให้ demo ดูกันนะครับ
ออกออกข่าวขู่ครับช่วงนี้
ใช่ เราลองมาดู Silverlight กับ Flash เนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากตัว Microsoft เนี่ยเขามี ดับเบิลยู เอ็ม วี คือ Windows Media Video เนี่ย
ครับ
เป็นผู้นำอยู่ในระบบ Windows อยู่แล้ว คือใครมีไฟล์ออฟไลน์นะครับ ที่แบบเก็บไว้ตาม ซี ดี หรืออะไรพวกนี้ใช่ก็ก็จะเป็น
ส่วนใหญ่ก็เป็น Windows Media
Windows Media กัน เพราะมันดูง่ายไม่ต้องลงโปรแกรมเพิ่ม
อืม
ใช่ไหมฮะ ก็ Microsoft เป็นผู้นำอยู่ แล้วตอนหลัง Microsoft ต้องการพัฒนาให้มันเป็นออนไลน์ได้มากกว่านี้ สตรีมมิ่งได้มากกว่านี้ ซึ่งไฟล์ชุดชุด ดับเบิลยู เอ็ม วี เนี่ยมัน stream ไม่ดีอ่ะ
อืมอืม
จากจากที่ใครลองลองใช้ดูลองเห็นดูนะครับ มันจะไม่ค่อย work ซึ่งในขณะเดียวกัน
ครับ
Flash เนี่ยทำได้ ในขณะที่ Flash เนี่ยเล็กกว่า
เล็กกว่า
เร็วกว่า ติดตั้งก็ง่ายกว่า ตัวการทำงานก็ดี คุณภาพก็ดีกว่า
ใช่ในขณะที่เท่ากัน
ใช่ไหม ในขณะที่
ขณะที่
เล็กกว่าอีก
คุณภาพเออดีกว่าเล็กกว่า
ดี ดีดีกว่าทุกอย่าง
เออ
ใช่ไหม
ก็ช่วงนี้ครอง
ก็ Microsoft ก็เลยบอกไม่ไหวละ
ผมทนไม่ได้
อ่า
ต้องทำอะไรสักอย่างใช่ไหม
ต้องทำอะไรสักอย่างนะครับ แล้วในขณะเดียวกันลองมาดูว่าตัวของ Adobe
อืม
เขาบอกว่า Adobe เนี่ย Adobe ที่ทำเรื่อง Flash เนี่ยครับตั้งแต่ก่อนมาจาก Macromedia
อืมอืม
ใช่ไหมเขาบอกว่ากำไรส่วนใหญ่กำไรมหาศาลเลย
ครับ
มาจากตัวโปรแกรมที่ที่เอาไว้เขียนเนี่ย
โปรแกรมเขียนนั่นแหละ
ตัวโปรแกรมเขียนเนี่ยขายแต่ตัวดูดูฟรี
อือฮึ
แต่เนื่องจากว่าใครก็ดูได้
อ่า
มันก็เลยทำให้คนดูเยอะ ว่าก็เลยมันก็เลยต้องมีคนเขียนเพราะมันมันมี
เพราะมันคนใช้เยอะใช่ใช่ใช่
demand ใช่ มันก็เลยจะกลายเป็นเหมือนกับผูกขาดเป็นผู้กำหนดมาตรฐาน เป็นผู้ผูกขาดในเรื่องในเรื่องอินเทอร์เน็ตวิดีโอกับในเรื่อง อาร์ ไอ เอ คือ Rich Internet Application เนี่ย
ครับ
นะฮะแล้วก็เลยกลายเป็นว่า Adobe จะเป็นคนกำหนดตลาดกำหนดราคาตลาดด้วยซ้ำ
ก็ถูกอ่ะก็ก็ผู้ใช้เยอะนี่ทำไมอะ
ตรงนี้ ใช่ Microsoft ก็เลยบอกเล่นบ้างดิ
ยอมไม่ได้กูเอาด้วย
ใช่ไหมปล่อยให้เขาเล่นอยู่คนเดียวได้ไง Microsoft ก็บอกว่าเรามีเทคโนโลยีเรามีคน
อืมอืมอืม อืม
เพียงแค่ถ้าเราทำให้มันถูกกว่า
อืม
อืม
ตังค์ก็มี
เอาเอาอย่างนั้นเลยดื้อๆเลยนะฮะ
นะ
ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นข้อได้เปรียบของ Microsoft
ก็เขาก็ทำสู้เขาทำเขาทำสู้ได้ทุกทุกเจ้าเลยนะ
ว่าที่ที่ที่จะลองดัน
Microsoft เนี่ยนะ
เขามีคนเขามีทีม research ที่ดี
ใครมาเขาก็สู้นะ แต่ว่าไปนี่ก็ไม่ธรรมดาเนี่ย
ผมว่า ใช่ครับ แต่ในขณะที่ Adobe เนี่ยผมว่าเขาวิเคราะห์กันว่าน่าจะลำบากหน่อย เพราะว่าตัว Media Player จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มี Windows Media Player ตัวเดียวที่อยู่ในตลาด
อืม
เพราะ Adobe เข้ามาเนี่ยจะต้องเข้ามา ขจัดขวากหนามระดับท้ายๆขึ้นมาเลย
คล้ายๆพวกพวก
ตัวเล็กตัวน้อยใช่ไหมเพราะนอกจาก
ระดับระดับล่าง
Windows Media Player ยังจะมี QuickTime
อ่า คลิกช้ามีเรียวมีเรียวด้วยเรียวเพลเยอร์
Winamp เออมีเร็วอีกมีโอ้ยมีทุกอย่าง
ตายแล้ว
อ่า ก็
ลำบาก
ตอนนี้เขาตามตามเกจิอาจารย์เขาก็ให้ให้
ก็ปลุกเสก
Microsoft ได้เปรียบอยู่ครึ่งช่วงตัว
ก็น่าจะได้เปรียบแหละนะ
ใช่ไหมก็
ผมว่าก็ก็ดีก็ไม่รู้สิเป็น strategy เขาอะ
อืม
นั่นแหละเนาะ
ก็ลองดูต่อไปครับผมว่าอีกสักพักเขาน่าน่าจะลองได้เห็นตัวนี้แล้ว
แต่อย่างไรนะครับผู้ใช้อย่างเราก็น่าจะได้เปรียบก็มีตัวเลือกให้เล่นมากขึ้น
มีตัวเลือกให้มากขึ้นก็อาจจะต้องมีการเกิดการตีกันระหว่างมาตรฐานกันนิดหน่อยนะครับว่าเราจะ
เขาก็แข่ง ก็เดี๋ยว
Microsoft หรือ Flash กันต่อไป
เขาว่างั้น นะครับเอ๊รู้สึกอาทิตย์นี้ข่าวของ
ใช่
Google Microsoft อะไรอย่างนี้จะเยอะไหมเยอะมากนะรู้สึก
เยอะครับ
แต่ว่าผู้ชมจะเบื่อไหมเนี่ย ก็ข่าวมันช่วงนี้มันมีเยอะอย่างนี้จริงๆอ่ะ
เออช่วงช่วงช่วงนี้เป็นอย่างนี้ครับ
มันก็ก็ต้องไม่ได้ลำเอียงเข้าข้างบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะ
ใช่ครับแล้วก็ช่วงนี้ข่าวเสนอมาก็เสนอมาตรงๆนะฮะ
ใช่ก็ จะพยายามแต่จะพยายามหาข่าวให้หลากหลาย
ใช่ครับ
นะช่วยผลิตข่าวกันหน่อยไม่ใช่ ช่วยบอกบริษัทเขาได้ยังไง
ใช่แล้ว
ไม่เกี่ยวนะครับ
นะครับโอเค
มีอะไรไหม
ไม่มีละก็เดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอปิดท้ายเลย
ไม่มีแล้วเนาะ โอ้ปิดท้ายไปเลยนะครับก็อย่างไรก็ดี
ครับ
อาทิตย์หน้า
ก็เดี๋ยวเจอกันครับ
นะครับก็ลาไปก่อนครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
I remember when, I remember, I remember when I lost my mind.
There was something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. Mm. And when you're out there without care, yeah, I was out of touch. But it wasn't because I didn't know enough. I just knew too much. Mm. Does that make me crazy? Does that make me crazy? Does that make me crazy? Possibly. And I hope that you are having the time of your life. But think twice. That's my only advice. Mm, come on now, who do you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  think you are? <laughs> Bless your soul. You really think you're in control? Well, I think you're crazy. I think you're crazy. I think you're crazy. Just like me.